ให้โลกคอยทางเขา เออไปแหละจะมากินเองเพื่อน เพิ่นไปหากินอยู่ผู้กองเฟืองผู้ลูกหล่ะ มาหยอดดาแมวท่าพี่น้องเอ้ย อืม โดยโดย นี่แหละเนาะ แปลกอยู่เทิงผู้ พี่น้องเอ้ย
โอ้ยอันตกว่า
อืม ระวังแตนเด้อสิ
วังแตนเด้อวังโตเด้อ
เฮ้ย มาแล้วฮึบฮึบผู้ข้างนะผู้ <laughs> ไปไปวันนี้เนาะเอาเงินไปโรงเรียนมานี่พี่น้องเอ้ย
ไหน
เออ อืมเอาไป
นี่
โดย
อยากได้พันหนึ่ง
อ่า โดย
ขอบคุณค่ะคุณนะคะเด้อ
ห้องบอกแขกไว้ ขอบใจได้อบอกแขก
แค่เล ย
โดยมาพี่ลูกหลานพี่
ดูแค่
อืม โดย <laughs> โดยโดย อ่ะพอขอซอเวียบอกแขกก่อนได้จะได้ไปโรงเรียนโรงเรียนลูกเด้อ โดย
เลยสบายดีพ่อบุญสบายดีพ่อแม่สบายดีป้าลุงเด้อ
โดยไปโรงเรียนก่อนมาดิเนาะ
ไปเพื่อนก่อน
โดย โดยไปใช้ตั้งใจเรียนนะลูกเด้อ
เด้
ไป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 ทำสวยแหละคนที่แจ้งกับห้องระบาดนี่เออ
อ
คอยไปลูกเด้อ ปาทิโทพี่น้องไอ้ลมในตอนเช้าแท้มานี่ลมห้วยห้วยอากาศเย็นจ้อยจ้อยเนาะเสียงนกกาแซวแซวบินหยอกหยอกกันเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้เนาะ <laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะพอๆกันตอนเช้ากับสองพ่อลูกพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นกะ กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันบัดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าอยู่ในและก็ต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อก็ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวบุญสาละวัน พ่อลูกอ่อนอีกแล้วเนาะพ่อพ่อก็พ่อน้องนิวเนาะ ฮะน้องนิวกับพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าลุกขึ้นลุกละลุกขึ้นสบายดีป่าลุงกันไว้
สบายดี
โดยสบายดีป่าลุงเนาะ
เลย
มื้อนี้น้องนิวสิไปไส
ตรงนี้สิไป ไปโรงเรียน
โรงเรียน <laughs> อ่าก่อนจะไปโรงเรียนน้องนิวจะไปใส่บอกป่าลุงแน่
ต้องสิไปเบิ่งเรียน
กับเกลือไก่เนาะ
โดย
เกลือไก่เกลือเป็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไปหาเกลือไก่บ่หนาวบ่ลูกบ่ใส่เสื้อกันยาว
อืม
มันบ่มักใส่พี่น้องเอ้ยซื้อมาก็บ่มักใส่เนาะ อ่ามันหนาวอากาศเริ่มเย็นแล้วใส่เสื้อกันยาวลูกเอ้ยเนาะ เออเอาพบพ่อกับน้องนิวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า พ่อแม่พี่น้องเจ้าหูบ่บุญละพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ป้าลุงอาอาน่ะเพิ่นถามหาน้องนิวหลายหลายเนาะอยากเห็นคลิปน้องนิวเด้ยังบ่ได้เห็นคลิปน้องนิวเนาะตั้งแต่โดนแหละตั้งแต่พ่อบุญออกไปเวียกไปงานเนาะบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปกับลูกสาวจักเทื่อไปโรงหาโรงเรียนเกิดเป็ดเกิดไก่คือแต่เก่าอยู่ไฮ่อยู่นาก็บ่เฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้เนาะอ่ะจังได๋ก็มาบอกป้าลุงในลูกหลานเป็นหยังคือบ่เห็นคลิปน้องนิวช่วงนี้เนาะ
เลย
โดย
น้องนิวบ่สบายน้องนิวก็เลยบ่ได้ลงโรงเรียนหลายมื้อแล้ว
โดย
เลยน้องนิวก็เลยเซาขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วน้องนิวก็เลยไปโรงเรียน
โดยยังเป็นหวัดกึกๆอยู่เนาะอ่ากับเมื่อวานนี่ก็ไปหาซื้อหวานซื้อยาเนาะพี่น้องก็กินยากินยาแล้วเนาะเมื่อกี้กินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าก็สิไปหาเกลือเป็ดเกลือไก่ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆให้ป้าให้ลุงเบิ่งเนาะลุงเนาะเออเป็นไดลูกหล่ะป้าลุงทางนั้นสบายดีอยู่บ่เนาะ
ป้าลุงทางนั้นสบายดีอยู่บ่
โดย <laughs> อ่าพี่
กินข้าวแล้วบ่
โดย <laughs> อ่าเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะวัดสุขุสุคนทักทายสบายดีกันอีกเทื่อหนึ่งกับน้องนิวกับพ่อน้องนิววันนี้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ใต้กกสามสาเนาะสองพ่อลูกพี่น้องเอ้ยกำลังสิไปอ่าเบิ่งไก่แม่ลูกอ่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นเบาะเพิ่นไข่ตอนนั้นลูกเนาะเพิ่นไข่ตอนนั้นก็เบาะแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเบาะแล้วเนาะโดย <laughs> เพิ่นเบาะแล้วโดยไปใช้ลูก
น้องนิวไปเอาเสื้อแขนยาว
เออไปเอาเสียงกันยาวจะไปลูกหลาไปเออพออากาศหนาวพี่น้องเพิ่นก็บ่ค่อยมักใส่นอกจากพอบอกจังสิใส่เนาะทำงานโรงเรียนกับพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันอากาศมันเย็นช่วงนี้กะเนาะอ่ะกับพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ป้าลุงที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ถามไทยเข้ามาคือฮอดน้องนิวคิดถึงน้องนิวเนาะครอบครัวของบ่าวบุญสาละวันเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อสำหรับกำลังแรงใจที่เข้ามายังล้นหลามเนาะโดยเอาจะได้กาจิบทาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันอยู่พู้นแหละขอกไก่ขอกกาเนาะแม่ที่สองไก่ฟักแม่ลูกอ่อนได้จักโตแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากเฮ็ดหั่งกับน้องนิวแต่พูดเนาะเริ่มเบาะออกแล้วออกลูกออกเต้าแล้วนะไก่กะเนาะอ่ากับพอได้อ่าปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ไฮ่อยู่นาแบบชีวิตแบบพอเพียงพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็อยู่ไฮ่อยู่นาบ้านนอกคอกนากะอยู่ไปตามบ้านนอกคอกนาเนาะชีวิตประจำวันก่อนจะออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าก็ต้องหาก็ไปไกลๆหดผักหดหญ้าพี่น้องเอ้ยเนาะบอกลูกบอกเต้าเนาะให้ อ่าใช้ชีวิตแบบพอเพียง พี่น้องก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ใหญ่คือกันเด้อที่ว่าแนะนำเนาะพอหักไม่หักแนะนำเข้ามาเนาะให้ใช้ชีวิตแบบพอเพียงแบบประหยัดประหยัดบ่ฟุ่มเฟือยพี่น้องเอ้ยอ่าโดยโดยขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะอ่ะไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งบรรยากาศอยู่เฮือนสวนเฮาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยโดยกับสิไปอัปเดตให้เฮือนให้ทาง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำแน่เนาะอ่าเพิ่นก็โอ้บ่บุญเอ้ยอัปเดตเฮือนซ่านให้แน่เฮ็ดเฮือนฮอดขั้นตอนใดแล้วโดยเนาะก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะโอ้ลูกสาวกับพี่น้องเอ้ยให้เสื้อแขนยาวก่อนไปโรงหาโรงเรียน มันลมบ่มันลมกับมันมันแดดเนาะลูกเนาะต้องใส่มันย่านมันดำได้ลูกไอ้แขน <laughs> มันบ่ทันแล้วพี่น้องดำเบิดแหละเพิ่นก็ตั้งแต่บ่สบายมานี่ก็พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็อยากสูบๆลงแน่เนาะอ่า
ค่ะ แต่ตัวก็อยากเย็นๆขึ้นแหละ
เย็นขึ้นแล้วบ่ตะกี้ร้อนพี่น้องเอ้ย
โดย แต่กี้ตอนค่ำน่ะร้อนร้อน
โดยอืม
แต่ว่าตอนค่ำก็นอนยาก
โดย
เวลาตื่นใกล้สิเช้านี่แหละ แต่ว่าลูกก็กินน้ำจอกหนึ่ง
ลูกมากินน้ำอีกบ่
เพราะว่าตอนเรานอนน่ะ มันอยากกินน้ำในเวลานอนตื่นประมาณหน่อยหนึ่งมอดไฟแล้วก็อยากกินน้ำ
อืม
หนึ่งแล้วนิวก็ลุกไปเอาสามสี่เทื่อเพราะว่าตอนนอนขี้มูกตันดัง
อืมเพิ่นนอนนำแม่ตุ้ยเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็อ่าก็บ่ให้อยากให้น้องนิวบ่สบายเนาะพี่น้องเนาะก็แยกนอนก่อนกับน้องตอนนี้พี่น้องน้องวินเนอร์เนาะแต่ปกติก็ขึ้นไปนอนนำพ่อนำแม่เนาะลูกเนาะพอเพิ่นบ่สบายก็อยากแยกออกจากน้องก่อนช่วงนี้เพราะว่าหยังอ่าย้านไข้ติดน้องพี่น้องเอ้ย
โดยค่ะ
เพราะว่าถ้าน้องน้อยวินเนอร์ติดไข้นี่ก็สิลำบากอีกพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยแยกนอนก่อน
โดย สิอันตรายนำตัวน้องวินเนอร์
โดย
เพราะว่าน้องวินเนอร์ก็ยังน้อยอยู่
แม่นโดยพี่น้องเอ้ยได้เงินแล้วไปโรงเรียนน่ะลูก
ยังแม่อีกยังทันได้ให้
เอ่ออันนั้นพอบุญบ่
เลย
<laughs> ไปสายไปหาเก็บไปไกลๆก่อนเนาะจะมันสิสวยพี่น้องเอ้ยน้องนิ้วเนาะ
โดย
ไปหลวงพ่อพับแขนเสื้อให้ก่อนเออพับแขนเสื้อก่อนอ่าภาพมันบ่คอนิ่งก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่ได้ใช้ไม้กันสั่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใช้ขากล้องเพราะว่าขากล้องบ่บุญแจ็คสโมเล่แล้วเนาะตายแล้วขากล้องบ่บุญกะพี่น้องเอ้ยโอ้ยใช้งานบ่ได้แหละเนาะโอ้ยมีแท้พี่น้องเอ้ยสิบ่ได้ยืมของลุงจันทร์ก่อนช่วงนี้กันเนาะของปาลัดก่อน อดอาสาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่แนวอันนี้ไม้ก็ยังบ่ได้ไม้คัดสั้นมาตายอีกแล้ว พอจะเอาหานะไม้วันนี้ใส่คอน้องนิว พ่อให้น้องนิวเว้าเสียงอวยพรเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเสียงดังๆแน่ เนาะเสียงฟังเสียงดังฟังสัตว์นะลูกเนาะ น้องนิวก็อยากดีไหมอยากดีไหมเยอะบ่ลูก พอได้ว่าเสียงดังเนี่ยเนาะ น้องนิวเว้าเสียงคอยพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปซะลูกหลานไปหาไปไกลๆปะลูกอ่าสะพายเอากระเป๋าลูกหลาน อึ๊บอืม เพิ่นก็น่าจะโล่งๆแน่พี่น้องเอ้ยนางหน้า แหลมๆแน่เพราะว่าบ่สบาย อืม ไปไป อืม หาเกลือไก่น้อยก่อนพอซื้อข้าวปลายมาเมื่อน่ะเห็นแล้วบ่
ใช้เข้าไปอยู่ที่บ่
ข้าวปลายอยู่หม่องเหงาตาลเฮาหั่นแหละ อืม เกลือข้าวปลายมันจัง ง่ายไว้เนาะไก่น้อยพี่น้องเอ้ย อืม ตันดังอยู่ปะ
แต่ลังคู่นี้แต่ว่าเฮาทางหูนี่ออกมากับมันตังหูนี่
<laughs> เดี๋ยวว่าพี่น้องเอ้ย อึบอึบ
มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อืม เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขออนุญาตอวยกล้องให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่เนาะ ปกติก็มีแต่น้ำมีแต่ ก้ามีแต่ข้าวเขียวเนาะน้องนิว
โดย
มาบัดนี้มีแต่เต้าเฟืองบัดนี้ อันนี้ไก่ตัวนี้เพิ่นเบาะก่อนพี่น้องนิว ไก่แม่ฟักเนาะ ตัวนี้ได้จักโต ได้สิบโตพี่น้องเอ้ย เนาะไก่แม่ลูกอ่อน อ่าแล้ว
ฟักก่อนหมู่บ่เนี่ย
แม่นฟักก้อนหมูออกก้อนหมูตัวนี้น้องนิว ตอนเฮานับไข่ได้สิบสองหน่วยหั่นเด้
ตัวนี้บ่
แม่นเพิ่นออกมาได้สิบสองโตคือกันพี่น้องแต่ว่าเพิ่นตายไปแล้วสองโตไก่เนาะ ไปไปเอิ้นไก่ไปไปบัดนี้ไป ไปกินข้าวปลายไปเอิ้นไก่ไปลูกอ่ะ เอิ้นได้บ่ไก่ <laughs> เป็นหวัดเอิ้นบ่ได้ คุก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 อันนี้เพิ่นมาเลย คุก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  คุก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  ใช่เลยแม่หนึ่งไม่ใช่แหละ แม่ที่สามกำลังฟักอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะ แม่ที่สามมันกำลังฟักอยู่ในห้างอะเด้ แม่ที่สองน่ะจะออกมาทางใดแล้วอยู่ก็ไปบ้านผมจัก เนาะ อ่าช่วงนี้ก็จะก็โคกแน่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ไปบ้านใบไผ่หล่นลงพี่น้องเอ้ย เนาะ ใบไผ่หล่นลงแล้วก็ปิวพี่น้องเอ้ย ปิวเข้ามาใส่เฮือนปิวพุ่นก็กวดทุกมื้อก็บ่ไหวกวดทุกมื้อกับพี่น้องแต่ว่าต้องกวดเนาะถ้าบ่กวดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยต้องกวด อ่า ก็ยังเสียทั่วพี่น้องเสียทั่วแล้วก็เอาตะนางอ้อมเดี๋ยวก่อนเนาะบ่ให้แบ้หรือว่าบ่ให้ไก่ให้เป็ดเข้าไปขี่ใส่ ไก่เฮือนมันน่ะนะ มันบ่สะอาดปานใดพี่น้องก็บ่ให้ใบใบไม้นะเข้าไปในเฮือนเนาะ อ่าขอเฮ็ดไปพี่น้องตอนช่วงนี้ก็ได้ ใช่ล่ะ คุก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  โฮ้ยวันนี้ก็ได้ลูกท่านนี่ มันยังมันมากินบ่ล่ะนี่ทางเข้าให้ลูกโฮ้ยทางเข้า เออไปละเจ้ามันมากินเองก่อน เพิ่นไปหากินอยู่ผู้กองเฟืองผู้ลูกละผู้ แม่ที่สองนั่นได้สองโตในตรงนิ้ว เออว่าแม่นได้ได้ได้ลูกหกโต ได้ลูกหกไข่ อืมโห้ยป้านี่แหละ เจ้านายเพิ่นมากิน อ่า ห่านกับพี่น้องเลย อืม เดี๋ยวมาทางนี้มาแล้วมาแล้วกุ๊กกุ๊กกุ๊กเฮ้ยลูกมาเฮ้ยพี่ กุ๊กกุ๊กกุ๊กมาให้พอกำหนึ่ง เออกุ๊ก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  อันนี้ เพ่เพ่ โอ้ยห่านกันเนาะ โอ้ยห่านไป แย่งละ แล้ว ย่านห่านละ เนาะ เอาลูกละเถอะ เบิ้งจิตตีห่านนี่ พอพอพอ โอ้ยเนาะ ออกไป กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เอาพี่ดูลางพี่ นี่โอ้ยไก่ผู้ เออ กุ๊กกุ๊กกุ๊กแกหน่อยกิน กุ๊ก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 เออกินกินกินเนี่ยเป็นไงเริ่มใหญ่ขึ้นละใหญ่ไว้อยู่ได้เท้าเกลือซุมื้อนะ อืม อืมให้เพิ่นเคลียร์ให้ลูกกินแหละ อืม
ได้อีกตัวหนึ่งเลย
อีกตัวหนึ่งผู้แม่อีกตัวหนึ่งอยู่กองที่บ้านผู้อยู่กองเฟืองผู้ อืม โอเคพอแล้วบัดนี้ใช้ฟ้ามันอัดไว้
แล้วก็อีกตัวหนึ่งไปเกลือ
เลย อันนี้เป็นโรคไก่คอกไก่พี่น้องเลยเนาะยามคืนมันก็นอนอยู่นี่แหละไก่กะ อ่า โอเคบาดนี้พี่น้องเลยเนาะเกลือเรียบร้อยเนาะ ห่านกะพี่น้องเอ้ยไข่สามหน่วยเนาะ แต่มาเบิ่งบัดนี้บ่เห็นไข่ห่านพี่น้องเอ้ยพอได้ฟักนี่ ฟักไว้ซื้อห่านกะพี่น้องเอ้ย จะไข่ไปทางใดเนาะ คนไหนเพิ่นตุ้มไว้นะแต่ว่า กระบะเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮู้ไข่ไปทางใดมากินหรือว่าแนวใดเนาะ เพราะว่าบางเทื่อ อ่าเฮาบ่ได้อัดไว้นั่นนี่พี่น้องเฮาเปิดไว้แล้วเฮาลืมอัดบางเทื่อเนาะกลางคืนมามื้อน่ะมาเบิ่งตอนเช้าไข่บ่เห็น
เพื่อที่ได้เข้าห้องแล้ว
อืม ไปไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะเออ อ๋อตัดภาพมาทันกับพี่น้องเลยเนาะ ทางพ่อแขกเพิ่นกำลังเฮ็ดห่างเฟืองเนาะ อยู่ห่างเฟืองอยู่เทิงกกขามพุ่นพี่น้องเอ้ย เออกำลังมัดมัดอยู่นี่เนาะ โอ้ มันกำลังเฮ็ดกองเฟืองห่างเฟืองเนาะเก็บให้เป็นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ่าหมอยมันหกอยู่นี่เนาะ หมอยมันหกมองหน้าเฮือนหน้าซานเฮานี่แหละโอ้ อ๋อโธ่ ตดโปดอยู่เทิงหมู่พี่น้องเอ้ยเนาะทางพ่อแขก คือ <laughs> ฟังเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเฮ็ดห่างเฟืองเนาะ ไปเฮ็ดอยู่เทิงผู้พี่น้องเอ้ย
เอาเพื่อขึ้นกุกขามนี้ไว้ก่อนว่ะ
โดย อ๋อโธ่เนาะ พอได้งัวกินยามแล้งยามอ่ายาม ยามฝนพี่น้องเอ้ยเนาะปีหน้าให้มันกุ้มเพิ่น พอไว้ลุ่มนี่สิบ่ยั้งพี่น้องเอ้ย เนาะกับมันสิมันสิมันสิเน่าเนาะ ก็เลยทางพ่อแขกเพิ่นจัดอยู่เทิงผู้เฮ็ดเป็นหางเฟืองอยู่เทิงพี่น้องเอ้ย อ่านี่เพิ่นมัดมัดไปก่อนเนาะ อ่าทางพ่อแขกเพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่เฮือนสวนอยู่ตลอดพี่น้องเพิ่นก็อยู่ในเป็ดน้ำไก่น้ำกาเนาะอยู่น้ำ อ่าน้ำแบ่น้ำงัวแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ อ่า เวลาบ่บุญก็อยู่เพิ่นก็ดูแลเนาะเบิดทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อแขกเพิ่นก็เนาะบ่ได้อยู่บ่ได้เซาพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ที่มื้อนี้ทั้งสร้างเพิ่นมาบ่ เออ เอาล่ะ
มาดูสิ
เออมายาไอ้ถ้ายายาแนวเนาะ
เออยังไม่เอาถ่าทางมัน
มาหยอดดาแมวท่าพี่น้องเอ้ย อืม โดยโดย นี่แหละเนาะ ทั้งไอ้ อ่ากะโหล
ผู้ใหญ่ยังนั่นอยู่ยังแก่เข่ามายังวด
โดย อ่า
ลูกลูกนี่
แล้วแล้วบ่ข้าวน้ำซ้ำปลา
หากเลี้ยว ผู้นึงผู้ผู้วันสร้างใหญ่เพิ่นยังหากเลี้ยวนี่แหละไปเอามามื้อนี้
อื
เขาเพิ่นน่ะเกมา
มเขาเพิ่นได้หลายบ่ปีนี้
บ่ได้บ่ได้
เออพอได้กุ้มเนาะ
เออพอได้กุ้มอยู่กุ้มกินนี่แหละเล็กน้อย
เข้ามาบ่เนาะ
เออเขามาอยู่เพิ่นมาแทะเบิ่งเงินข้อมูลอันนี้แหละเก็บเท่าไหร่
เออ
ยังยังบ่ฮู้นำเพิ่นแต่ว่าแชร์คำตอบนะ
เห็นเพิ่น อืมเห็นเพิ่นเข้ามาอยู่มื้อนี้
เออเพิ่นเข้ามาอยู่
อ่าโทรหาบ่บุญอยู่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นมาเบิ่งเพดานใหญ่ยังบ่ทำบ่ได้ถามบ่แขกซ้ำเนาะ
เออ
ว่าเพิ่นตีมาออกเท่าใดเพดานนี่พี่น้องเอ้ย เออได้จังค่อยว่ากันเนาะ
เออ
อ่า
เพิ่นมาแทะเบิ่งแล้วเพิ่นได้ให้คำตอบแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเมียแล้ว
อืม โดยโดยโดย หาน้องนิวไปโรงเรียนซื่อเด้อบัดนี้เด้อเนาะเออเพราะว่าเพิ่นสวยแล้วเนาะยัน อ่าไปโรงเรียนเฮาบ่ทัน อืม ถ้าพอกับ ใช้เงินบ่ได้มีซ้ำบัดนี้พอบ่ได้มาซ้ำลูก อ่า <laughs> เอาเงินจากเงินจะได้จักพันลูกเงินน่ะ ไปโรงเรียนจักพันแต่ละเทื่อห้าพันบ่ หือ อืม โดยโดยผู้ ขอนำบ่แขกไปแขกอยู่เทิงผู้ แค่ทิมเงินมาให้แน่ว่าสิจักสี่ห้าพันว่าสิไว้พอบ่ได้เอาเงินมาซ้ำพอเงินอยู่เที่ยงผู้ สิเด้อ
เอาเงินให้เฮาเลยหาพัน ขึ้นลงมาให้เฮา
<laughs> โอ้พอบ่เอาเงินมาช่ำขอน้ำบ่แขกก่อนไปพี่น้องเอ้ย ผู้ อ้าวแขกก็อยู่เทิงผู้ พี่น้องเอ้ย
โอ้ยอันตกว่า
อืม ระวังแตนเด้อสิ
วังแตนเด้อวังต่อเด้อ
อ่า แขกก็อยู่เทิงกูพี่น้องตัดงาคาม
วังหังอ่ะแม่เด้อ
อืม เงี้ยหางเฟืองอยู่พี่น้องเอ้ย เอาแหละอันแปลนแปลนไปนำ
หังเนี่ย
อืม เออผมถ้าพอเพิ่นมาเบิ่งเพดานว่านเพิ่นเพิ่นบอกเจ้าบ่ว่าประมาณเท่าไหร่
จักเพิ่นบ่ได้เว้าอะไร
เออ
เพิ่นว่า
อยากสิโทรหาบ่
มันหรอกขึ้นมา
เออ
เอาหาพันบ่นี่
อืม
เอ้ย
โดยสิลูก
เอ้ย
เฮ้ยพอทีมลงมาผู้ โดย มาแล้วฮึบฮึบผู้ข้างนะผู้ <laughs> ไปไปบัดนี้เนาะเอาเงินไปโรงเรียนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไหน
เออ อืมเอาไป
นี่หาพัน
โดย
อยากได้พันหนึ่ง
อ่า โดย
ขอบคุณขอบคุณนะคะเด้อ
ห้องบ่แขกไว้ ขอบใจได้อบ่แขก
ขอบคุณเลย
โดยมาพี่ลูกหลานพี่
ดูแค่นี้
อืม โดย <laughs>
นี่มาเพราะว่านี่มาให้มึงรู้คำนั่นน่ะ
โดยโดย อ่ะพอขอซอซอเบียร์พอแขกก่อนได้จะได้ไปโรงหาโรงเรียนลูกเด้อ โดย
เลยสบายดีพ่อบุญสบายดีพ่อแค่สบายดีป้าลุงเด้อ
โดยไปโรงเรียนก่อนบัดนี้เนาะ
ไปเพื่อนก่อน
โดยโดยไปใช้ตั้งใจเรียนนะลูกเด้อ
เด้
ไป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 เพิ่นสวยแหละเพิ่นติดแต่งกับห้องละบาดนี้
อ
อ่า คอยไปลูกเด้อ
โอ้ย
อ่าผู้ไปทางเฮือนนี่เปลวบ่หรือว่าทางใดพี่น้องเอ้ย อ่า โดยไปโรงเรียนละเลิกเรียนละมากินข้าวอยู่เฮือนเด้อ โดยโดย อ่ะพี่น้องเอ้ยน้องนิวก็ไปโรงเรียนโรงเรียนละหลังจากพักเรียนมาสามมื้อ พี่น้องเอ้ยเนาะสี่มื้อนี่มื้อที่สี่ไปโรงเรียนเพราะว่าเป็นไข้พี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย โอ้ ไปโรงเรียนละพี่น้องเอ้ยย่างลัดธงเนาะ อ่า โอ้ <laughs> อ่ะจ้ะพี่น้องเอ้ยก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขูสู่คนเนาะ อ่าขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนเด้อว่าอยู่ในและก็ต่างประเทศที่เขามารับชมและติดตาม อ่าช่องของบ่าวบุญสาละวันเนาะแล้วก็ครอบครัวของบ่าวบุญตลอดมาที่เป็นกำลังใจตลอดมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ อ่าตอนนี้ก็มา อ่าอยู่เฮือนสวนพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้กำลังสิมาซอยทางพ่อแขกเพิ่นเอาเฟืองขึ้นเทิงก่อนแล้วเอาไม้ไปบ้านลงไปมัด เป็นห่างเป็นห่างเป็นห่างไว้เนาะแล้วก็เอาเฟืองขึ้นเทิงเนาะพี่น้องเอ้ยโดยอ่า ก็อัปเดตล่าสุดสร้างก่อนก็มาอ่าทายันแมวใส่ตืมเนาะแล้วก็ทางสิมาปู อ่าบันไดขึ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าส่วนลูกถามมาเมื่อกี้โอ้อยากได้เพดานพอเอ้ยมันได้สิเฮ็ดให้ <laughs> เอาท่าก่อนพี่น้องเอ้ยวนกันเนาะรอเบิ่งทางอ่าเงินเดือนอีกก่อนพี่น้องคอยเก็บหาเก็บสิบจังพองบเพิ่นจังสิเฮ็ดตืมพี่น้องเอ้ยเนาะก็อยากเฮ็ดมันแล้วไว้พี่น้องก็จะได้มาอยู่ทั้งพี่ก่อนบัดนี้เนาะเพราะว่าหลายผ่านหลายปีก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยก็มาดูแลทางนี้ก่อนเนาะ โดยไปซะพี่น้องเนาะขอขอบคุณเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ไปก่อนสบายดี